Car Holder GH-052 แท่นวางโทรศัพท์ตัวจิ๋วสุด cute เจ้าตัว GH-052 ตัวนี้นะครับ จะเป็น Car Holder ที่เอาไว้ติดที่คอนโซลหน้ารถโดยเฉพาะเลยนะครับผม ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีแผ่นกาวนะครับ เอาไว้ลอกเพื่อติดกับคอนโซลหน้ารถนั่นเอง ที่สำคัญข้อดีของเขาก็คือ แกะออกมาเนี่ยจะไม่ทิ้งคราบกาวเลยนะครับ แต่ว่าแนะนำนะว่าอย่าแกะเข้าแกะออกบ่อย ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ Magnet Lock นะครับ ในกล่องเนี่ยเขาจะแถมแผ่นแม่เหล็กมาให้ 2 แบบ แบบหนึ่งผมเอาใส่ไว้หลังเคสนะครับผมเราสามารถแปะกับแม่เหล็ก แปะกับตัวฐานได้เลยแบบนี้ นี่ แน่น สุดยอด การประกอบนะครับผมก็มีเพียงแค่ 4 ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็คือคลายเสียบ ล็อก แปะ ยังฟังไม่ทันใช่ไหมครับผมคลายเสียบล็อกแปะสักรอบแล้วกัน คลายเสียบล็อกแปะ อ่ะเดี๋ยวพูดให้ฟังอีกสักรอบแล้วกัน คลายเสียบล็อก แปะ โอเคไหมหากท่านใดสนใจเจ้า Car Holder GH-052 ตัวนี้นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับ หรือใครที่อยากสัมผัสของจริงเนี่ยก็เชิญได้ที่ Gizmo Shop ทั้ง 3 สาขาเลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดแกดเจิตดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ
มั่นใจทุกเส้นทางชีวิตให้ Gizmo ดูแลคุณ